ค่อยๆไปนะครับยาวเลย ตอนนี้ตรงนี้บริเวณส่งครับถ้ารถไฟฟ้าก็ อย่าเพิ่งเข้าดีกว่านะครับเดี๋ยวจะรถพัง ค่อยๆไปนะครับยาวเลย ตอนนี้ตรงนี้บริเวณส่งครับถ้ารถไฟฟ้าก็ อย่าเพิ่งเข้าดีกว่านะครับเดี๋ยวจะรถพัง